ดีค่ะ
ถ้าสักเต็ม10นี้ให้สักกี่คะแนน
ให้10เลยค่ะ
นะรถสีไฟแดงไม่มีแรงผ่อนนะครับผมนะนี่เหมือนที่บอกครับเอารถผมออกจากศูนย์ไม่ต่างกันเพราะอะไรเพราะรถเช็คศูนย์ครับรถคันนี้ปี 2020-21 นะสภาพป้ายแดงเลยนะครับแล้วเหมือนที่บอกครับพี่ออกรถ10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มเอาแบงค์10ประมาณเอารถได้เงินช่วยดาวอีก100,000นะสวัสดีครับสวัสดีครับขออยากสัมผัสหน่อยเด้ออันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
จากอุบลค่ะ
โอ้ไกลนะเป็นยังคือมาฮอดพีไอ
เห็นนำ YouTube นำเน็ตนะคะ ก็เลยสนใจคันนี้
ซื้อรถไม่เห็นรถด้วยใครซื้อรถกล้าหรือเปล่าครับซื้อรถแบบไม่เห็นรถแล้วเขาทำไงต่อครับ
ติดต่อไปแล้วก็
เดี๋ยวเรื่องให้ถึงบ้านเลยไม่สะดวกมาเช่นหนึ่งที่ที่จริงเราส่งถึงที่ได้นะบางคนบอกว่าอุ้ยโฆษณาเกินจริงไม่มีหรอกได้แสนได้จริงไหม
ได้
เนี่ยครับผมนะแบงค์10มาแลกแสนแล้วก็คือจองมาจอง
1,000
1,000 บาท
แม่นค่ะ
ไม่มีจ่ายเพิ่มอันนี้คือเอาตรงๆเคยไปดูเงื่อนไขป้ายแดงไหมครับคือป้ายแดงเขาให้เงื่อนไขไงครับพี่
เคย
ให้ออก30%
ดาว 30% ประมาณ120,000โอ้โหแล้วผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่
7,900
อ๋อประมาณ 7-8 พันอันนี้ออกเท่าไหร่ครับพันเดียวจบกับแบงค์10แล้วผ่อนประมาณเท่าไหร่พี่ที่นี่ก็ 8,000 กว่าแต่
1,000 8,000 กว่า
save เงินไปเป็นแสนต่างอะไรจากป้ายแดงไหมพี่เห็นรถแล้ว
บ่ต่าง
เหมือนกันเป๊ะเป็นไงครับการบริการของที่นี่
ดีค่ะ
ถ้าสักเต็ม10นี้ให้สักกี่คะแนน
ให้10เลยค่ะ
นะแนะนำทางบ้านนิดนึงบางทีเขาไม่เชื่อเขาแบบอุ้ยมันจะออกง่ายแนะนำไงดีครับ
<laughs>
แต่บ่เชื่อก็มาเองเลยก็ได้ครับ
ไม่อยากให้เชื่ออยากให้ลองโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวขอดูรถนี่นะครับเหมือนที่บอกครับพี่ผมจากป้ายแดงต่างกันยังไงไม่ต่างครับเพราะเราก็ดูแลรับประกันศูนย์เหมือนกันเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องศูนย์มีปัญหาเข้าศูนย์ไม่สะดวกมาดูแลถึงที่ฟรีถึงที่ทั่วประเทศเลยต่างตรงที่ว่าใช้เงินแค่นี้ออกจบไม่มีจ่ายเพิ่มผ่อน 7-8 พันเหมือนกันเลยใครที่อยากได้นะครับ10 คนแรกแล้วกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรไม่ออกนะครับคอมเมนต์เลข10แล้วโทรมาที่เบอร์
065-228-9903 ครับ
เสียไลน์มาที่ @popkk อย่างนี้ขอบคุณมากครับ